เก็บหน่อไม้เช้านี้นะครับ แต่ละกอแน่นๆนะครับกอนี้ก็ หน่อนี้เก็บได้นะครับหน่อนี้เก็บได้เก็บได้ครับ แน่นๆเลยครับเช้านี้ นี่ครับ ที่ขึ้นตามฟางเวลาตามเอาหน่อตามฟางต้องดูนะครับเผื่อจะมี แขกไม่รับเชิญนะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอต้องดูนะฮะอันนี้ก็อีกสองวันเก็บได้ครับ สามหน่อ ตอนนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อนะฮะ หักได้เลยครับ เล็กๆอย่างนี้ก็หักได้นะฮะ ขายได้อยู่นะฮะ หน่อไม้ไฟครับตาเล็กหน่อเล็กตาใหญ่หน่อใหญ่ครับ นี่หักได้ โอเค อ่าครับ อันนี้ก็ได้ครับ ดูต่อก็ต่อไปครับ โอ้โหเยอะเลยนะครับ นี่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะพวกนี้ก็ พรุ่งนี้เก็บได้ฮะ อันนี้พรุ่งนี้เก็บได้ อันนี้อีกสองวันอีกสองวันอีกสองวันนะฮะ หักได้เลยครับ ตอนนี้ก็ดกนะครับเช้านี้ ไร่สุขสวัสดิ์ครับโซน ไผ่เลี้ยงสีทองทวายอายุปลูกแปดเดือนครับ พวกนี้ก็ อีกสองวันนะครับ สองวันสามารถเก็บหน่อได้ ตอนนี้ก็ดกนะครับ ตอนนี้มีกี่หน่อหนึ่ง โอ้โหหนึ่ง หนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อสี่หน่อครับที่หักได้ อันนี้ก็หน่อที่ห้าที่หก นะครับที่เจ็ดนะ อีกสักสองวันนะฮะหักได้ อันนี้ก็จะมี หนึ่งหน่อนะฮะ สองหน่อสามหน่อสี่หน่อ นะสี่หน่อ ครับ เดี๋ยว ขอหักก่อนนะครับเพื่อนๆ เช้านี้ครับ บรรยากาศดีๆครับ เรียบร้อยครับกับการทำงานในร่มนะครับ เกษตร สบายๆครับในการทำสวนไผ่ครับ งานในร่มเช้านี้นะครับหลังจากที่เก็บหน่อ ไผ่เลี้ยงสีทองทวายอายุแปดเดือนครับตอนนี้ก็ เริ่มเก็บเพราะว่าอากาศเริ่มที่จะ ร้อนนะฮะ หน่อไม้ก็เริ่มออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจาก ที่ อากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับทั้งหมดสองร้อยต้นในพื้นที่สองงานนะครับปลูกระยะสองคูณสองเนี่ยเราจะได้หน่อไม้ เยอะสุดกี่กิโลครับวันละกี่กิโล ดูจาก วันนี้ที่เก็บหน่อไผ่เลี้ยงได้นะฮะก็น่าจะประมาณสัก สิบสองกิโลนะครับสิบสองกิโลนะครับก็ สบายๆครับเช้านี้ ใช้เวลาเก็บไม่ถึง ชั่วโมงครับก็ได้ หน่อไผ่เลี้ยงสีทองทวายที่จะไปจำหน่ายเช้านี้ครับ หลังจากที่ ผม เก็บเห็ดตู้เย็นนะฮะก็มาเก็บไผ่ สบายๆครับมีเสียง นกร้องครับอากาศเย็นสบายครับ ทักทายเพื่อนๆยามเช้านะฮะแล้วก็ เก็บข้อมูลนะครับเก็บหน่อไผ่เลี้ยงสีทองทวายอายุแปดเดือน จำหน่ายเช้านี้ครับสวัสดีครับ หน่อเช้านี้ครับ